สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ นะครับ ก็สายๆแล้ว เช้าวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 นะครับตอนนี้เป็นเวลา 9:05 น.นะครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณ แยกบางบอนนะครับถนนเอกชัยนะครับตรงหน้า นี่นะครับ อ้าวไปแล้ว พอเจอกล้องหน่อยไปแล้วนะครับเห็นขยันสุดจัดนะครับเพราะว่า มาเรียกนะครับประชาชนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ แล้วก็ให้ประชาชนนะครับไม่รู้ว่าไปเสียค่าปรับหรืออย่างไรนะครับ เวลาจับก็นำตัวนะครับ บอกว่านำตัวก็ไม่เชิงนะครับก็คือขี่รถตามเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนะครับนี่คือผมไม่ได้บอกว่าเป็นพฤติกรรมนะ เห็นประจำนะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ประชาชนนะครับเขาสัญจรไปมานะครับถ้าคุณจะมาดักกันอยู่แบบนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นประจำนะตรงนี้นะ มาอยู่กับ มันทำมากันนานแล้วไอ้ตรงนี้นะ ท่านจะขยันจัดไปถึงไหนนะครับ ดูนะครับเนี่ยไอ้ ตำรวจที่ ผอมๆเนี่ย นี่เป็นประจำเลยนะมาดักเขาเนี่ยชาวบ้านเขาเนี่ยตรงนี้นะ ถ้าไม่เห็นกล้องจะเป็นยัง ไง <laughs> อ๋อ ไม่ได้ชมแล้วพี่น้อง พอเห็นป้อมประนอมปุ๊บเนี่ยไปแล้ว <laughs> มัน จะขยันไปถึงไหนนะ ใกล้ถึงเอเปกแล้วนะ หรือเขา หรือยังไง ผมก็ต้องมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ เชิญชวนให้พี่น้องนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับก็เรื่องพรบนะครับการใช้รถใช้ถนนเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันมี การทุกวันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมป้อมประนอมนะครับลงพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับบางทีขับรถผ่านไปเกิดอุบัติเหตุนะครับบ่อยมากนะครับบางที พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่มีพรบนะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับอย่าลืมนะครับพรบนะครับราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ นะ ก็ไม่ได้แพงเลยก็ พากันอย่าลืมแล้วกันซื้อกันหน่อยนะครับอย่างน้อยๆก็ มันจะช่วย ขั้นได้นะ เกิดเขาสูญเสียอะไรเขาจะได้เงินไปเยียวยานะครับ ฝ่ายคู่กรณีนะ แบบนี้ ก็ต้องฝากนะครับ FC นักรบด่านเถื่อนเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าตำรวจเจอ เขาไม่ได้กลัวผมหรอก เขาอาจจะไปแบบ <laughs> จะบอกว่ากลัวมันยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูการจราจรนะครับวันนี้รถก็คล่องตัวนะครับไม่ติดเท่าไหร่นะครับ เขาจะดักอยู่ตรงป้อมตรงนู้นนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวขอดูก่อน ตรงนี้นะครับเป็น แยกบางบอนนะครับถนนเอกชัยนะครับตัดกับถนนบางขุนเทียนนะครับ แยกตรงนี้นะ เนี่ยถ้าเขาไม่ดักตรงนี้นะครับเขา จะไปดักอยู่ตรงนู้นนะครับ มี FC เรานะครับรายงานผมมานะครับบอกว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับป้อมนะครับไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนนะครับเมื่อคืนนี้เขา ส่งให้ผมดูนะครับว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าจริงหรือไม่นะครับอันนี้เราไม่ยืนยันนะครับแต่เขา มีคลิปนะครับมาให้ผมดูนะครับจากป้อมนะครับ มีไม่รู้ว่าเป็นชาวพม่าหรือเปล่านะครับที่ขายอยู่บริเวณใกล้ๆกับป้อมนะครับ จริงหรือไม่นะครับเดี๋ยว FC เรานะครับใครที่ อยู่ใกล้ๆบริเวณตรงป้อมนะครับของสน.บางขุนเทียนเนี่ยก็อัดคลิปวิดีโอมาให้ดูหน่อยนะครับ นะว่าคุณจะขยันจับประชาชนไปถึงไหนนะครับ ผมก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องนะครับอย่าทำผิดกฎหมายนะครับ ก็เรื่อง การสวมหมวกนิรภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็สวมกันนะครับเก็บเงินไว้ดีกว่านะครับ ถ้าไม่มีเงินนะครับดีกว่าไปเสียให้ตำรวจได้ไหม400-500ใช่ไหม มัน เนี่ยถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกแบบนี้นะครับเมื่อกี้นี้ตำรวจอยู่ตรงนี้นะครับโดนหลายร้อยแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราก็เชิญชวนให้สวมหมวกกันน็อกนะครับ เนี่ยถ้าตำรวจอยู่เมื่อกี้นี้ไม่เหลือนะครับ คุณเป็นคนไทยต้องรู้กฎหมายนะครับ แต่พม่าเขารู้ไม่รู้แต่เขารู้ว่าถ้าไม่ใส่เนี่ยโดนตำรวจนะครับ นี่คือบริเวณตรง แยกบางบอนนะครับ หายไปแล้วนะ จะมีไม่รู้ดาบหรือจ่านะครับยืนดักนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ สุดจัดแบบนี้นะครับผู้นำประเทศต่างๆคงจะน่าภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าตำรวจไทยแลนด์เนี่ย ขยันนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านนะครับด่านทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เห็นไหมเห็นไหมโบกเขาเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมปิดกุญเห็นไหมปิดกุญแจเขาแล้วเห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่แหละครับ เล็กๆน้อยๆนะครับท่านเป็นผู้บังคับนะครับ หรือเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับคดีเล็กๆน้อยๆนะครับดุลพินิจของท่านเนี่ยมีนะครับผมจะบอกให้นะครับ คุณใช้หรือเปล่านะครับ สดๆนะครับจากแยกบางบอนนะครับ การว่ากล่าวตักเตือนคุณเห็นหรือไม่นะครับ คุณเคยเห็นไหมครับผม อยู่ตรงนี้มาไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะ เอาตรงๆ เนี่ยถ้าผมไม่มานะครับจะยืนกันนะครับอย่างน้อยๆมี3นายนะครับตรงนี้อีก1นายนะครับ ตรงหน้าบริเวณตรง กติกรตรงนี้นะครับก็เป็นมีอีก2นายนะครับเป็นประจำนะครับของเขา นะ ชาวบางบอนนะครับ ใครที่ผ่านมาใน แยกบางบอนหรือทั่วไปนะครับก็สวมหมวกนิรภัยนะครับเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับ อย่ามาเสียตังค์เลยให้กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่า นะ บริเวณตรงนี้นะครับเขาไม่ให้กลับรถนะครับไอ้ตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากนะครับ FC นักรบด่านเถื่อนนะครับตรงนี้มันกลับรถไม่ได้นะครับคุณต้องไปกลับ ตรงนู้นนะครับตรง เทียนบางขุนเทียนนะครับมันกลับไม่ได้ตรงนี้ไม่งั้นคุณก็ต้องไปกลับตรงนู้นนะครับป้ายเขามีบอกนะครับตรงนี้ห้ามกลับนะครับ เห็นไหมครับดูดิตำรวจเขาทำงานครับ นะครับไม่รู้คุยอะไรกันนะครับดู เขาทำผิดก็ออกไปสั่งนะครับ คุณออกไปสั่งมันก็จบนะครับคุณถ้าคุณจะว่ากล่าวคุณก็ว่ากล่าวนะดู นี่ FC เราบอกว่าเห็นบุหรี่ไฟฟ้าขายอยู่ ใกล้ๆกับป้อมนะครับไม่รู้ว่าอยู่บริเวณตรงไหนนะครับเดี๋ยว ใครที่อยู่ตลาดบางบอนก็ส่งสามารถถ่ายคลิปนะครับ ไม่ต้องไลฟ์สดก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอมาก็ได้นะครับ FC เราเยอะนะครับอยู่แถวบางบอนนะครับก็สามารถส่งคลิปวิดีโอให้ป้อมประนอมก็ได้นะครับ ว่า เขาขายตรงไหนนะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ คนขายนะครับไม่ใช่คนดูดนะครับเป็นคนขายนะครับบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับป้อมนะครับ ตำรวจจะไม่เห็นไม่ได้นะครับถ้าเป็นจริงอย่างที่ เขาส่งข้อมูลมานะครับ คุยกันนาน ดู โลกนี้เขาพัฒนาไประบบ 4G 5G แล้วครับแต่ตำรวจไทยนะครับมายืนดักอยู่แบบนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเป็นประจำนะแต่มันเห็นแบบนี้กับ คู่กับถนนบางขุนเทียนเนี่ยถนนเอกชัยเนี่ยมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่ผมอยู่แถวนี้มานะครับ นะ แต่ลูกน้องทำงานดีแบบนี้นายของเขานะครับผู้กำกับคง ภาคภูมิใจมั้งครับที่เห็นลูกน้องนะครับมายืนดักประชาชนมากวดขันวินัยจราจรนะครับ ในบริเวณตรงนี้นะครับเป็นประจำนะครับเขาคงภาคภูมิใจน่าดูนะครับเพราะว่า ขยันจัดนะครับ มันสมกับ ที่เราเสียภาษีไหมครับที่คุณจะขยันขนาดนี้นะครับ นี่นะครับบริเวณตรงนี้นะครับไม่สมควรที่จะมากลับรถนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับบอกตรงๆนะครับมันอันตรายนะครับเพราะว่าป้ายห้ามเขามีนะอยู่ตรงนู้นน่ะ ผมต้องมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับอย่ามากลับรถตรงนี้นะครับมันอันตรายนะครับ เนี่ย ถ้าไปแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าไปแบบนี้ถ้าตำรวจอยู่นะครับไม่เหลือนะครับคุณฝ่าสัญญาณไฟนะครับถ้าคุณไปแบบนี้ตำรวจมันจะดักอยู่ตรงนู้นนะครับ คุณต้องดูสัญญาณไฟมันไม่ใช่ซ้ายผ่านตลอดนี่ผมต้องประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชมอยู่ตลอดนะครับตรงนี้นะครับไม่ได้ผ่านตลอดนะครับถนนบางขุนเทียนนะครับจากพระราม2มุ่งหน้ามาเส้นเอกชัยนะครับ ผ่านซ้ายผ่านไม่ได้ตลอดนะครับต้องดูสัญญาณไฟตรงนู้นนะครับ เป็นหลักนะครับถ้าตำรวจอยู่ตรงนี้คุณโดนนะครับ ฝ่าไฟแดงนะครับเพราะคุณฝ่าไฟแดงนะครับอันนี้ขอเตือนไว้นะครับโทษหนักนะครับ ไปหมดแล้วไม่รู้ไปไหน โอเคนะครับมันยาวไปตำรวจเขาก็ไปแล้วฝั่งนี้เราไม่รู้จะอยู่ทำไมนะครับตำรวจหายไปแล้วโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมป้อมประนอมนะครับนักรบด่านเถื่อนนะครับขอบคุณที่ตามทุกๆครั้งนะครับอย่าด่านะครับด่านะครับผม เตรียมตังค์ไว้เยอะนะครับขอบคุณเห็บหมานะครับที่เข้ารับชมนะครับขอบคุณพี่น้องแฟนเพจนะครับยินดีที่ได้สู้นะครับผมป้อมประนอมสวัสดีครับ